กรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับตัวเราเองที่เป็นสายอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นครับแล้วก็สนุกด้วยมันเหมือนแบบมันไม่ใช่แค่แบบอีเวนต์อย่างเดียว แต่ว่ามันคือเหมือนแบบ community ที่รวมเพื่อนๆทุกคนมาที่นี่อะไรเงี้ยก็สนุกมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็น Friends
เมื่อกี้มี challenge
เป็นคนแรกด้วยของประเทศไทย
ครับ
เป็นไงบ้าง
ค่อนข้างกดดันจ้ะ กดดันไม่รู้ว่าเราทำหน้าที่ได้ดีพอไหมก็
เออ
หวังว่าปีนี้จะสนุกไปด้วยกันครับครับ
เมื่อกี้เห็นมี challenge ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างกับ
ครับ
challenge
คือผมว่าเร็วผมเร็วกว่าเทพบิวอีกนะฮะ
แอบลุ้นไหม
อ่า
โอ
เมื่อกี้
้
5.59
เราเคลมเลย
เออ เราไม่ขิงเลย
เคมเลย ปีหน้าทีมชาติต้องมีผมแล้ว
เออพูดแล้วนะ
<laughs> อะไรนะ
พูดแล้วนะ
โอ้ยเกินไปล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
กับกิจกรรมนี้แบบอยากจะแบบเชิญชวนหรือว่ายังไงได้บ้างไหมคะ
ก็จริงๆHouse of Endorphin นะครับตอนนี้มันเป็น pop up ที่นี่ก็ใครที่อยากลองตัว Azula ก็อยากให้มาแล้วก็ที่นี่มันเป็นเหมือนที่ที่สำหรับชาววิ่งชาวนักวิ่งทุกคนให้ได้มารวมตัวกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ได้ยืมรองเท้าไปลองวิ่งกันครับครับให้มา enjoy อยู่ด้วยกันที่ House of Endorphin
อยากฝากอะไรไหมคะสำหรับคนที่สนใจอยากตามรอยเรา
กับนักวิ่งทั้งหลาย
ก็ฝากด้วยครับสำหรับ Saucony ครับก็เป็นแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าคือสมัยก่อนเขาอาจจะโฟกัสแค่ที่ตัว performance อย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้นะครับโฟกัสในเรื่องของไลฟ์สไตล์มากขึ้นใส่ง่ายมากขึ้นแล้วก็เข้ากับทุกคนมากขึ้นก็ฝากนักวิ่งทุกคนด้วยครับ Saucony ครับ
โอเคอ่ะพี่ค่ะอัปเดตหน่อยค่ะ
ครับเมื่อกี้แค่เซิร์ฟเนาะ
เซิร์ฟค่ะเฮียคะ
โอเค
วันเสาร์นี้เป็นไงบ้างคะ
ล่าสุด
อะไรนะครับ
เสาร์พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ขอถาม plan พรุ่งนี้หน่อยค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
plan วาเลนไทน์
ครับ
ปีนี้จะไม่เหงาแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับไม่ได้มีแผนอะไรครับไม่ได้มีแผน
แล้วปีนี้จะไม่เหงาแล้วจริงไหมคะ
ครับก็ไม่ได้เหงาครับ
อ่ะเปิดใจนิดนึงค่ะว่าจากต้นปีที่ทำสาวสาวอกหัก
ครับ
ต้อนรับปีใหม่ไปเลย
ครับ
อ่ะเห็นข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นข่าวแล้วที่ว่าหลายคนก็จับจ้องว่าสาวหมวยคนนั้น
ก็ดีใจครับที่หลายคนแบบว่าเหมือนก็มันก็มีทั้งเสียงที่เชียร์เนาะเหมือนคนก็บอกว่าสักทีเถอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีคอมเมนต์ตลกหลายอันที่แบบเราก็รู้สึกว่าเราอ่านแล้วก็น่ารักดีอะไรเงี้ยที่บอกว่าอกหักแต่บอกแฟนไม่ได้อะไรเงี้ย ตลกดีเพราะอกหักแต่ว่าแฟนไม่รู้ก็นั่งปลอบไปก็งงเหมือนกัน
คิดไหมว่าเราลงรูปนั้นไปแล้วกลายจะเป็นคนจับจ้องเลยว่าโอเคคนนี้เฮียเปิดตัวแล้ว
คือ ตอนที่เฟยจะลงอ่ะ ก็คิดไปแล้วแหละแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะลงแต่ว่าเพื่อนเขาลงกันไปก่อนแล้วก็ลงเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ทางนั้นเขาว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่าไงครับ
แต่เขาโอเคนะ
ครับผมครับเขาโอเคครับ
ก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวเนาะ
คุยกันครับคุยกันแล้วครับ ครับ
เรียกว่าเป็นการเปิดตัว
อะไรนะ ก็ใช้คำว่าเปิดตัวก็ได้
เรียกแฟนได้เลยคนนี้ ใช้คำว่าแฟนได้เลยไหมคะ
ครับ
โอเค
ครับ
เฮียอย่าเขินสิหนูก็เขิน
ไม่ค่อยชินกับการตอบอะไรพวกนี้
จริงๆกับคนนี้
แล้วตอบโสดมาตลอด
คบมานานหรือยังไม่เฟยกับเอิญ
ไม่
อะไรนะครับ
คบมานานหรือยัง
ก็ไม่ได้นานมากครับไม่ได้นานมาก ครับผม
ไปคลิกกันยังไงครับกับคนนี้
<laughs> ตอบไม่ถูกเลยว่ะเหงื่อแตกไปหมด
เราซ้อมเราซ้อมเราซ้อมไว้หน่อย
กับคนนี้ยังไงคะสเปคเรายังไง
กูเก่งกว่าตอนขึ้นเวทีเมื่อกี้
เออไปคลิกกันยังไงคะ
อะไรนะครับ
ไปคลิกกันได้ยังไงคนนี้
รู้จักตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับใช่เรียนมหาลัยเดียวกัน
แสดงว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆกันมาอยู่แล้ว
ไม่เป็นรุ่นน้องที่คณะครับ ใช่
อะไรคนโยงว่าเป็นเพราะไปมูมาด้วยหรือเปล่าเลยได้แฟนเลยเราพูดเรื่องนี้
อันนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเราก็ไม่อยากจะไปแบบ ไปหลีดใครว่าเป็นเพราะมูแน่ๆหรือเป็นเพราะสิ่งนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัวพี่เฟยเองเชื่อไหมว่ามันเป็นเพราะ
มันมีส่วนไหม
ว่ามาจากมูด้วย
ผมว่ามันเรื่องของคนสองคนแหละมูก็อาจจะแบบเพื่อความสบายใจ
เออ
แสดงว่าเวลาเรามูเราก็ขอคู่ด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
เวลาไปมูแอบขอด้วยหรือเปล่าเผื่อจะมีหวังนึง
ไม่ได้แอบครับ
ขอเลย
ขอเลย
อ่ะไม่ต้องถามแบบนี้ตอนที่มูตอนนั้นเป็นแฟนกันหรือยัง
เจอยังหมายถึงว่าเริ่มคุยกันหรือยัง
ครับครับคุยแล้วใช่ใช่
อ๋อก็คือมูว่าขอให้ใช่
ครับผมครับ
เออ เฮียดูเขินๆนะคะต่อ
เก่งนะเหงื่อแตกหมดเลย เออ ขอไม่ตอบได้ไหมเขิน <laughs> ตรงกับที่ครับก็ไม่เคยโกหกตัวเองครับ
ชอบคนขยัน
ใช่ ขอไม่พูดดีกว่า ผมว่าความรักหมายถึงว่าในเรื่องของแบบความสัมพันธ์ผมอยากให้แบบว่า สองคน มากกว่าอะไรเงี้ยไม่อยากพูดอะไรเยอะ
เออเพื่อนๆล่ะเพื่อนๆล่ะว่าไงบ้างแก๊งเรา
เพื่อนๆก็ happy ดีครับเจอคนก็
เออ
happy ดีใจด้วย
เราก็ทิ้งเพื่อนปล่อยให้โสดก่อนเหรอ
อะไรนะฮะ
เราทิ้งเพื่อนปล่อยให้โสดเหรอปีนี้
ผมไม่เคยทิ้งเพื่อนครับผมไม่เคยทิ้งเพื่อน
เอ อเพื่อนท็อปนะเพื่อนท็อปล่าสุดเขาโพสต์
ใช่ อันนั้นเรื่องของเขาแหละเป็นฝั่งของเขาเขาต้องทำหน้าที่ด้วยตัวของเขาเองไม่เกี่ยวกับผมใช่
เออ เออ เออ
มีแซวมีอะไรอย่างงี้ไหมคะเปิดตัว
อะไรนะครับ
แบบเรานำเขาไป
มีแซวไหม
เรานำเขาไปก่อนแล้ว
ไม่ได้แซวอะไรครับเพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยเขาก็รู้หมดใช่
อ่ะแล้วพอเราเปิดตัวแบบนี้ทางฝั่งแฟนเราโอเคไหมเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการบันเทิงด้วย
รองเท้า Saucony สวยนะครับ
เออ
ฝากไว้ด้วยใส่ดีวิ่งสนุกครับผม
ตอบแค่นี้
เอาเห็น วันนี้เขามาได้ไหมคะ
อะไรนะครับไม่ได้มาครับไม่ได้มาครับ
วันนี้เขามาด้วยไหมไม่มานะโอเคไม่มาไม่มาเนาะ
ครับไม่มาครับไม่
ไม่มา
โอเค
มาครับ
โอเค
จริงใช่ไหม
รองเท้าสวย ครับ
เรียกขออัปเดตงานนิดนึงค่ะเห็นบอกว่าปีนี้ลุยรับงานเต็มที่แบบด้วยเหมือนกัน
ครับ เต็มที่ครับเพราะว่า เดี๋ยวเสาเอกบ้านต้องลงแล้วครับ
อ่ะ
จะปลูกบ้านก็ต้องขยันนิดนึงใช่
เห็นบอกว่างานสายหนังก็ตอนนี้รับเต็มอัตราเลย
รับหมดครับรับทุกอย่างที่ทำได้ตอนนี้ครับ
มันร้อนหรือไงคะ
ร้อนครับทั้งอากาศทั้งเงินเลย <laughs> ได้หมดเลย
อ๋อก็คือแผนจะสร้างบ้
ใช่ก็ plan จะสร้างบ้านมาสักพักแล้วครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเริ่มสร้างปีนี้ก็ต้องขยันหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็
ตั้งงบไว้เท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
ตั้งงบบ้านไว้เท่าไหร่คะถึงคุณต้องรีบปั่นขนาดนี้
ไม่ได้ ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าก็เจ็บอยู่
อ่า
ก็เจ็บอยู่ก็รอสปอนเซอร์ใจดี
อ่า
ครับ
อะไรจะเข้าได้อีกบ้างคะ
โอ้ได้หมดเลยครับตั้งแต่ปูนอิฐมอนไม้วัสดุก่อสร้างได้หมดเลยเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับ
แล้วทริปเดินป่าล่ะหลายคนก็ยังอยากเห็นอยู่นะ
มีทริปเดินป่ามีครับ
เดินทั้งปีเลยไหมคะ
เดินทั้งปีใช่ครับแต่ว่าจะไม่ได้ทุกเดือนก็จะเป็นพยายามแบบเดือนเว้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเดือนทุกเดือนก็คงเพื่อนคงไม่ไหว
อ่า
เพราะเราต้องลากเพื่อนไปด้วยใช่
อ่า ไม่ใช่เพื่อนแบกเราเราแบกเพื่อน
ผมว่า แล้วแต่ทริป
อ่า
บางทริปเพื่อนก็ช่วยเรา
แต่ละทริปมันก็จะมีการคัดคนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราอยาก plan อยากให้ใครไปอีกไหม
เราไม่ได้คัดแต่ว่าเราเรียกว่าเวลาเฟยจะชวนใครไปอ่ะเฟยจะส่ง ว่ามีใครอยากไปแล้วเขาก็จะลงชื่อมาอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นอย่างทริปล่าสุดที่ไปแคมปิ้ง ที่เป็นไทม์ไทยอันนั้นลากไป
อันนั้นเป็นไวรัลเลยนะคะ
อันนั้นคือบังคับไปครับใช่
อ่า
เขาเหมือนจะร้องไห้เลยนะคะ เขาขออยู่รีสอร์ทข้างล่างเลยนะ
เขาไม่ร้องไห้เขาด่าครับเขาด่าทั้งวัน
เขาออกสื่อเลย
โอ้โหเละเขาไม่ได้ คือเขาด่าตั้งแต่เริ่มวันเช้าวันนั้นเลยแล้ว
ตั้งแต่ก้าวแรก
ก็โอ้ออกจากบ้านก็ด่าแล้ว
ขอเหตุผลทำไมต้องเป็นทำไทย
เพราะผมรู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตมาสบายแล้วหลังๆเขาแบบคุณหนูว่า
อ่า
นั่งรถตู้นอนโรงแรม ใช้ชีวิตสบายผมรู้สึกว่าเขาควรจะลำบากบ้าง
ทีนี้ก็สมใจเลย
ใช่
สมใจเรา
ให้เราโดนด่าสมใจเลย
เราพามันไปลำบาก แล้วมันก็ด่าเราเราก็ลำบากใจแต่ก็ดีใจ
อยากจะชวนไปอีกไหมคะ
ชวนไปแล้วครับแต่ยังไม่ตอบ
แล้วเราอยากจะมีใครชวนใครไปเป็นพิเศษไหมคะแบบว่าคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพยายามชวนเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ทุกคนเหมือนรู้ว่า เหมือนเราหลอกไปหลายคนก็เริ่มไม่ตอบเรา
เริ่มรู้ทัน
เริ่มรู้ทันแล้วแต่ว่าปลายปีมีทริปผู้หญิงล้วนด้วยแล้วก็ มีคุยกับฝั่งก้อยนัตตี้ดรีมไว้ว่าจะเป็น มีทริปที่2ใช่ครับวางไว้แล้ว
สถานที่ก็คือเอาให้ ทรหดเลยไหมหรือว่าจะ
พาไปลำบากเหมือนเดิม
เอาแบบกลางๆแล้วกันกลางๆกลางๆใช่ใช่ใช่
กลัวสาวๆไม่ไหว
อีกเรื่องหนึ่งขอถามเรื่องแบบ feel การเมืองนิดนึงเรามีความคิดเห็นเรื่องภาษียังไงบ้างไหม
ขอไม่ออกความเห็นแล้วกันครับขอไม่ออกความเห็นดีกว่ากลัวจะไปทับทางใคร เพราะว่ามันยังไม่มีอะไร
อ่ะ
confirm ก็ขอยังไม่พูดแล้วกัน ครับ
เดี๋ยวนะค่ะ
โอเคค่ะ